พอๆกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง มึงสิไปไสหมด สิไปไส
หนึ่งไทยไทย
ฮะ สุโตกะบ่มันนี่นะ อ้าว สิไปไส ฮะ โหเป็นหน่อยก็เอาเมื่อแหละ
เอออันนี้อาศาสตร์นี่
นั่น
ศาสตร์นี่ปูให้รถไถนี่ปูรถไถสักก่อน เดี๋ยวอู่เอาอีเอาเครื่องขึ้นน้ำสิเปียกกับปูบ่เบิดปูทางหน้ามัน เอาออกไปไว้เอาออกไปไว้ปูหรอวะ
โอ้ สิมื้อนอนหน้ามื้อนี้บ่
บ่ เอายังใส่ไว้
โอ้ยฮุบแต่อู่อีกหมด
เออ ฮุบเครื่องระบาดนี่
ตาแล้วได้มีตาแล้วได้พี่น้องเอ้ย
ท่านเลยนอน
มีกระตาเครื่องระบาดนี่ หมดทุยาดู หมด
นอนทางเบิ่งซะก่อนไปต่อพื้นต่อไฟนั่นเขาจะก่อนที่ได้หรือบ่ได้
ทุยา ทุยา ไปไป ไปไป
เอาทุยานะไม่รู้
ต่อใส่ลักเลยได้ต่อไฟก็ได้
ฮะ
รักใช้
ลักอยู่ทางอยู่เนี่ย
เอาคือ
เอาไป
ต่อใส่ลักเลย
ตัวแต่รักเขาเลย
อืม ต่อใส่หมอน้ำ
ตัวออกแต่หมอแบงเขาเลย
ต่อใส่หมอแบเงิน ผัก กินลักนี่เด้
แบบใด
นี่หมอแบงแบบว่าต่อไม้เนี่ย
อ่า
ต่ออยู่ดิน ต่ออยู่หลุม
เจ็บแน่
เน่งเบิ้งใช้ไฟถึง
หมอบ่ได้ต่อได้เฮือนหมอได้มาต่ออยู่เช้าไผ่นี่ลูก
คือตอบแบบนั้น
คือยังใส่ฉากอ่ะมีฉากมาใช้
ขอไฟใส่น้ำเขาพี่น้อง
เชื่อคนที่ติดสาวเข้าป่า
เลยเอาผ้าโดนนี่บ่
มึงสิไปละหมด หืม
เอาลงเอาลง
หืม
เอาลงเอาลง แล้วเมื่อนาทุยา
เออลงมาลงมาบ่ไปลงมา ลงมา
น้ำใช้ตุกน้ำมันหนึ่งนะยายไปเอาน้ำบ่
ต้องฝากเงินให้เราพร้อมเราบ่ซื้อมาให้ได้
ฮะ มืออื่นถูกว่า
โอ้ พออยู่ไสก็อยู่หัน
มามัดเชือกเอาได้เชือกนะ
กระตุกน้ำมันพอใหญ่อยู่พี่เด้อ
โอ้ยสม โอ้มาบัดนี้ ลงแล้วมาบัดนี้เนาะ
เรือเป็นเรืออะไรกับพ่อ
เป็นสาวบ้านนาโมงอีกแล้วบ้านนี้โอ้ย
ว่าผู้สาวหลายบ้าน ผู้สาวหลายบ้าน
ผู้สาวหลายบ้านหลายเมือง
ฮะ ขี่รถจักรไปก่อนที่
อ่ะไปใช้พ่อซีไปก่อนให้ได้ เอาเป็ดหน่อยเมื่อนั้นจะเอาแล้วหัวอาหารมันน่ะไปไปไปเดี๋ยวไปเมื่อไปกินจักไปขึ้นไปตักเอาหัวอาหารใส่ถุงยางไปให้เป็ดหน่อย
ยัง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  เอาไปเลยแล้วเอาไปเมื่อเลยแล้วยังเหลือเลย
เอามาเอามาไป ออกไปนะบอกให้เอามา
โอ้คือเปียกเนาะทางนี้เนาะ เดียวเนาะ
ฮะ ไปหน้าคือกันบ้าทางนักก็ได้สิออกหน้าบ่
บักเดียวเตรียม บักเดียวเตรียมอีกเลย
ง่าย
เออไปจะออกพร้อมกันอยู่บ่เนาะ หน้าอยู่หน้าอยู่ทางเดียวกันอยู่บ่ได้เนาะหน้านะ
เอาเงินเลย
<coughs> เดี๋ยวยังเอาเงินเตรียมออกนา
เป็นอะไรแม่พามันบ้าน
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเอานั่นเฮานั่นสิให้อีแม่น่ะพามานอนบ้าน มื้อเช้าแล้วเฮาละสิย่างออกมาค่ำแล้วเฮาละสิย่างเข้าเมื่อนอนเพิ่นว่าเพิ่นว่าเอานะแม่ ลมกับเจ้าแล้วบ่ลูกชายหล่าเจ้านั้น
มึงฝันบ่เดียว
ลมหรือบ่เดียว
ส่วนละมุนอนบ้านนี่เป็นบ้าบ่เราอะ
เพิ่นสิชวนเรามานอนบ้านเพิ่นน่ะค่ำแล้วเฮาก็ย่างออกมาเพิ่นน่ะ ค่ำเออมื้อเช้าเฮาก็ย่างออกมาค่ำแล้วเฮาก็ย่างเข้าเมื่อมันใกล้ๆ
แม่ลง
กลัวมึงก็ไปนอนน้ำเขาบ่ได้เปล่า
อืมมานอนน้ำผันบ่มา
อ่ะ
ไป แต่ไปแล้วนะ เอาเขาปลูกจะได้สัก
ว่ามือเหนียวไหมผมอืม
แต่แต่เด้อ เฮ้ยเกือบที่ดินก็บ่ได้ไปเอามาอีกแม่ก็บ่ได้เอามาเลยมาค่ะ
มึงมีผู้อยู่น้ำหายได้ทั้ง
นี่มันต้องขึ้นบ่ตัวนี้แล้วมันต้องบ่ ฮะ
เนี่ย
อาจจะออกไปซักหน้า
ยืดมันซ้าย
เป็นนัวเดี๋ยวก็สิซื้อไปเลยบ่ บ่ขี่รถจักรนะแม่บ่
อะไรแม่ผักบุ้ง เอาตู้เย็นเด้จะลวกบ่เลย
ขี่รถจักรนะแม่
ผักบุ้งเอามาแต่นั่นเอง
มาน่ะไม่เดียวเขาสิไปละเดียว
ก็จะหาเฮ็ด
เจ้าสิไปสาย
นะ เขาไม่เคยใช้ไพ่ตัวม่านเพื่อน
เออใช้แม่ปักไผ่นะ ใช้ปักไผ่ตัวเอามา อันอย่างเดียว
หมดบ๊ายบาย
ที่สิวาดมื้อนี้แล้วกามันทีคือคือคือวานตัวนั้นแหละบ่ว่า
เหาะเบิดกะกูก็ยังเหาะ
โอ้ก็เหาะเลยเนาะ ระวังปากข้างบุบวัดมันก็เต้นเลยล่ะ
<laughs>
โลกก็โลกบ่ได้แล้วมันคูณเด้
เหาะคืนหนึ่งก็ยังเหาะก็ยังไหล หมดบาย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  บายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ มวนบ่ไปหน้าน่ะ ฮะ
สูบน้ำสูบน้ำดิ
ไปส่งจ้าเลยสิแวะเก็บผักบุ้งน้ำมันลุย โอ้ย รถคันนั้นนะกามาจอดอยู่ห้องอ่ะ <laughs> ลืมมาห่มตัวนี้กะ <laughs> ลืมมารถของเขาคิ้วอีกแล้วเนาะ
ไปรับเข้ามาเจอมึงแถวนี้อยู่
ไม่เห็นยังก็เคยไปถ่ายแม่สองโตนะเป็นไก่เอาหายสองโตก็ยังสิอยากได้อยู่ขอไปเจ้าขอไก่
เป็นบ้า
เครื่องนะ
เออ
เครื่อง
เขาถ่าตัวเองพอไปยืนเฉยอยู่
แม่นี่เล่นขึ้นมามาแล้วนะ
บายบายหมด
บาย
หิบขึ้นทอด อีโมก็อยากมีหน้าคืออีพล หมดหมดบายบายหมด โอ้ยิงหาวนอนอยู่
ไปไปเนี่ย โอ้ยไก่เนี่ย
อีหมูกา เฮาก็อยากมีหน้าคืออีพลเฮาแหละบ่มีหน้า อีพลมันละมีหน้าเฮาว่า
คนก็จะเที่ยวออกหน้าน้ำเขาแล้วเนาะ
ของของ
ทำกับเสื้ออีนี่เราบ่เห็นว่า
อันนี้ว่าหน้าอันนี้ว่าหน้าแม่เรียบเพิ่นละบ่มีนาอีพลมันมีนา
โอ้ยบ่อยากออกหน้าน้ำเขาบนเนาะ
อยากมีนาคืออีพลเฮาว่า
โมไปเด้อออกหน้าเด้อโมเด้อ คนหน้าได้คนหน้าได้
เห็นหน้าพี่สะใภ้เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว
ไปนะแม่ออกโมนานั่นเนาะ
อันนี้เนี่ยหน้าแม่เรียบผมนะห้องท่าแม่ว่า หน้าห้าบนนี่โนบ่เลวหน้าแม่เรียบว่าเฮาเฮ็ดว่า แล้วก็ อยากได้คืออีพลอีพลมันมีนา
มาได้ คนน่ะอีลอยมีนาบ่ น่ะเนาะเนาะเนาะอีลอยมีนาบ่อีลอยน่ะ ไปพ้นมีนาใดอีลอยบอกมานาบ่ไปเด้อ
เฉพาะจังหายหอนยามกินข้าวเลย
ไปเด้อออกมานาเด้อ
ไปบ่มื้อนั้นนะเขา
ไปเด้อ
ไปบ่
เอ้ยเอาได้
หือสิบินนะพู
ไปเด้อมานาแล้วอีเช้าเด้อ
หุ่นนะหุ่นนะจุหุ่นนะหุ่นนะ
อีเช้าสิออกมานอนหน้าป้าคนละเด้อนี่เด้อ
สิบินเลย
ยายขี้เขาไปเนี่ย
สิบินล่ะ
แม่ขนุนคือสิแซ่บหมูแซ่บแล้วว่าเออเอาลงไปให้ยาย
ไป ไปไปนะ ไปนะ
เอาลงไปให้แม่ใหญ่
ไปนะไป ไปนะไป
ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วเอาลอยแล้ว
ไป อย่าโจกลายบ่ว่าที่มันนำมึงอีกแล้วคืนนี่เออบ่
ทุกคนก็ยุ่งกินกันบ่
ตัวตัววานนี้
โอ้บินแล้วเอาบินไปบินไปบินไปอู้อู้อู้บิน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  บินบินบินมึงบ่บินกูปีกกูจี
เราอย่าคือแขวสิออกข้างลุ่มนะ เออ
บ่ว่า
เออเห็นสีขาวๆเลย
สิเกินเบอร์อะไรเถิดเห็นว่ากัน
เอ้า
แม่เขาก็หาเดือนหก
หก เขาเดือนที่หก
เดือนแม่
หาเดือนปลาย อย่าคือแขวสิออกแล้วนะ
ยานอก็เก้าแปดเก้าเดือนผุดบ่แม่นตินั่งผู้ อันนี้ยังบินเพราะว่าเพราะว่าอยู่แขวออกไหวคือโพดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ฮะ
มันเป็นสี่แหละแขวมันนะ
เพ่นมันทางกระแข็ง ถ้าได้ออกดอก เพ่นแขวมันทางกระแข็ง
อย่าโจก ปากนะ ไปกับป้อนเขามันก่อน